เคยเห็นภาพทุ่งข้าวเขียวๆที่ใกล้จะเก็บเกี่ยว แล้ววันหนึ่งกลับล้มระเนระนาดราบไปกับผืนใหม่ครับ เป็นภาพที่น่าใจหายมากเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าปรากฏการณ์ข้าวล้มที่เหมือนฝันร้ายของชาวนาเนี่ยเอ่อแท้จริงแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆครับ ตั้งแต่งานวิจัยวิทยาศาสตร์ ไปจนถึงภูมิปัญญาของเกษตรกรเลย
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้มันเชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อนมาก ตั้งแต่พันธุกรรมของข้าว วิธีการปลูก ไปจนถึงธาตุอาหารที่หลายคนอาจจะมองข้ามอย่างซิลิคอน
ซิลิคอน
ค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนฮีโร่เงียบที่คอยเสริมความแข็งแรงให้ต้นข้าวเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้คือการไขปริศนานี้ เพื่อทำความเข้าใจว่าจะสร้างต้นข้าวที่แข็งแรง ไม่หัดล้มง่าย และก็ให้ผลผลิตสูงได้อย่างไร เอาล่ะครับ คนส่วนใหญ่พอเห็นข้าวล้ม ก็จะโทษลมกับฝนก่อนเลย แต่จริง ๆ แล้วมันมีปัจจัยอะไรที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน หรือในตัวต้นข้าวเอง ที่เป็นตัวกำหนดว่ามันจะยืนอยู่หรือจะล้มครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะว่าลมกับฝนเป็นแค่ตัวกระตุ้นสุดท้ายเท่านั้น ปัจจัยที่แท้จริงมีอยู่ สี่ อย่างที่ทำงานร่วมกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือเรื่องพื้นฐานที่สุดเลย สายพันธุ์ค่ะ
สายพันธุ์
ใช่ค่ะ โดยธรรมชาติแล้วข้าวพันธุ์ที่มีลำต้นสูง ก็ย่อมมีโอกาสล้มง่ายกว่าพันธุ์ต้นเตี้ยอยู่แล้ว
อ๋อ อันนี้ตรงไปตรงมา นึกภาพออกเลยครับ เหมือนคนตัวสูงโยงๆ ที่อาจจะทรงตัวได้ไม่ดีเท่าคนตัวเตี้ยล่ำสัน
ใช่เลยค่ะ แล้วลองนึกภาพคนสูงโหย่งคนนั้น กินแต่ของหวานเยอะๆ จนตัวบวมฉุ
ครับ
นั่นแหละค่ะ คือภาพของข้าวที่ได้ปัจจัยที่สองมากเกินไป นั่นก็คือการให้ปุ๋ย
การให้ปุ๋ย
โดยเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจนค่ะ ถ้าใส่มากเกินไป มันจะไปเร่งให้ข้าวสูงใบงามก็จริงนะคะ แต่ลำต้นจะอวบน้ำแล้วก็อ่อนแอมาก คือมันสูงจริง แต่ข้างในกลวงแล้วก็อ่อนแอสุดๆ
เรื่องปุ๋ยนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าความตั้งใจดีอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด เพราะเกษตรกรก็อยากให้ข้าวโตไวๆ ได้ผลผลิตเยอะๆ แต่กลายเป็นดาบสองคมไป
ประเด็นนี้มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับข้าวพันธุ์กขหกซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวที่นิยมปลูกกันมากที่สุดพันธุ์หนึ่งในบ้านเรา เขาพบว่าการใส่ปุ๋ยไนโตรเจนที่อัตรา ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ ให้รายได้สุทธิสูงสุดทั้งในนาดำและนาหวานเลยค่ะ
ยี่สิบ กิโลต่อไร่คือจุดที่คุ้มค่าที่สุด
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าการใส่ปุ๋ยในอัตราที่สูงกว่านี้ เช่น สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ อาจจะให้ผลผลิตเป็นกิโลกรัมสูงสุดในนาดำ แต่พอหักลบต้นทุนค่าปุ๋ยที่เพิ่มขึ้นแล้ว กลับไม่คุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์เท่าการใส่ที่ ยี่สิบ กิโลค่ะ
แปลว่าเกษตรกรที่ตั้งใจจะอัดปุ๋ยเพื่อให้ได้ข้าวเยอะที่สุดเป็นกิโล อาจจะกำลังเสียเงินค่าปุ๋ยไปฟรีๆเลยนะครับ จุดที่ทำกำไรสูงสุดกลับเป็นการใส่ปุ๋ยที่ลดลงมา มันสวนทางกับความรู้สึกนิดๆเลยนะเนี่ย แล้วนอกจากสิ่งที่เราควบคุมได้อย่างสายพันธุ์กับปุ๋ยแล้ว ปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อย่างลมฟ้าอากาศล่ะครับ มันเข้ามามีบทบาทตอนไหน
มันคือปัจจัยที่ สาม ค่ะ สภาพแวดล้อมหรือลมกับฝนอย่างที่ว่ากัน มันเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่มาจัดการกับต้นข้าวที่อ่อนแอจาก สอง ปัจจัยแรกอยู่แล้ว และปัจจัยสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ วิธีการปลูกค่ะ
วิธีการปลูกหมายถึงนาหว่านกับนาดำที่เคยได้ยินกันมาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จุดนี้แตกต่างกันชัดเจนมากระหว่างนาหว่านกับนาดำ ในนาหว่านที่เมล็ดข้าวถูกหว่านลงไปอย่างหนาแน่นนะคะ รากของต้นข้าวจะเจริญเติบโตอยู่แค่บริเวณผิวดิน
อ๋อ
ทำให้ฐานไม่มั่นคงเลยค่ะ พอต้นสูงขึ้น น้ำหนักเยอะขึ้น ก็พร้อมจะล้มทันที
นึกภาพตามแล้วเหมือนตึกที่สร้างอย่างสวยงามแต่ไม่มีเสาเข็มเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก ในทางกลับกัน นาดำซึ่งมีการปักดำต้นกล้า จะมีระบบรากที่หยั่งลึกลงไปในดินได้ดีกว่ามาก ก็เหมือนกับตึกที่มีเสาเข็มแข็งแรงนั่นแหละค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ การปักดำยังทำให้สามารถเว้นระยะห่างระหว่างกอได้อย่างเหมาะสม ต้นข้าวเลยต้องไม่ต้องแข่งกันยืดตัวสูงเพื่อแย่งแสงแดด ลำต้นจึงเตี้ยกว่า แน่นกว่า แล้วก็แข็งแรงกว่าโดยธรรมชาติ สรุปง่ายๆก็คือข้าวนาดำล้มยากกว่านาหว่านค่ะ
พอเข้าใจสาเหตุทั้งหมดแล้ว มันเห็นภาพเลยว่าทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมด แล้วในเมื่อเรารู้แบบนี้แล้ว วงการเกษตรกรรมและวิทยาศาสตร์มีทางออก หรือกลยุทธ์ในการรับมือกับปัญหานี้อย่างไรบ้างครับ
มีหลากหลายแนวทางเลยค่ะ ตั้งแต่การแก้ที่ต้นตออย่างการปรับปรุงพันธุ์ ไปจนถึงเทคนิคการจัดการในแปลงนาเลย แนวทางแรกนะคะ คือการปรับปรุงพันธุ์ ซึ่งเป็นวิธีที่ยั่งยืนมาก มีการพัฒนาข้าวเหนียวกขหกต้นเตี้ยขึ้นมาค่ะ
กขหกต้นเตี้ย ชื่อตรงตัวมากครับ มันต่างจากกขหกแบรมที่เราคุ้นเคยกันยังไงบ้าง
ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ พันธุ์ใหม่นี้มีความสูงเฉลี่ยแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตร
โอ้โห เตี้ยลงเยอะเลย
ใช่ค่ะ ทำให้ลำต้นแข็งแรงมาก ทนลมแรงได้ดี ลดปัญหาการหักล้มไปได้เยอะ และที่สำคัญคือเก็บเกี่ยวด้วยเครื่องจักรได้ง่ายมาก
ครับ
แถมยังให้ผลผลิตสูงถึง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ และยังต้านทานโรคที่สำคัญอย่างโรคไหม้กับโรคขอบใบแห้งได้ด้วย
ฟังดูดีมากเลยครับ แล้วเรื่องสำคัญที่สุด คุณภาพการหุงต้ม รสชาติความเหนียวนุ่ม ยังอร่อยเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ คุณภาพยังคงเป็นเอกลักษณ์ของกขหกเหมือนเดิม เรียกว่าเป็นการอัปเกรดที่ได้ข้อดีเพิ่มขึ้นมาเต็มๆ โดยไม่เสียข้อดีเดิมไปเลยค่ะ
เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ แต่ถ้าเกษตรกรยังคงใช้พันธุ์ดั้งเดิมที่ปลูกกันมานานอยู่ล่ะครับ มีวิธีอื่นอีกไหม
มีค่ะ และเป็นภูมิปัญญาที่น่าสนใจมาก นั่นคือแนวทางที่ สอง การจัดการในแปลงนา หรือที่เรียกว่าการตัดใบข้าว
เดี๋ยวนะครับ ตัดใบทิ้งเหรอครับ ฟังแล้วใจหายแวบเลยนะ เหมือนเราไปทำร้ายมัน ทั้งๆที่อยากให้มันโตดีๆ ทำไมการทำแบบนั้นถึงช่วยได้ครับ
ฟังดูขัดกับความรู้สึกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่หลักการคือเมื่อข้าวที่งามเกินไปปาการได้ปุ๋ยเยอะ เริ่มสูงและใบหนาจนสิ่งที่จะล้ม เกษตรกรบางท่านจะใช้วิธีตัดยอดหรือใบข้าวส่วนบนทิ้งไปเลยค่ะ การทำแบบนี้จะช่วยชะลอไม่ให้ต้นข้าวสูงเกินไป เป็นการลดน้ำหนักส่วนบน
อ๋อ
ทำให้ภาระของลำต้นน้อยลง พลังงานของต้นข้าวก็จะถูกส่งไปเสริมสร้างความแข็งแรงให้ลำต้นและระบบรากแทน
เข้าใจละ คือเรากำลังทำลายส่วนที่ใช้สังเคราะห์แสง เพื่อไปเสริมส่วนอื่นแทน หลักการนี้มันเหมือนกับการตัดแต่งกิ่งไม้ใหญ่เลยหรือเปล่าครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าถึงเวลาที่ต้องตัดแล้ว
ใช่ค่ะ หลักการคล้ายกันเลย เรื่องเวลาสำคัญมาก ต้องตัดในช่วงที่เหมาะสม คือประมาณ หกสิบ วันหลังปลูก และมีข้อควรระวังที่สำคัญที่สุดคือ ต้องหยุดตัดโดยเด็ดขาดเมื่อข้าวเริ่มตั้งท้อง
ตั้งท้อง
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าต้นเริ่มกลมอะนะคะ เพราะนั่นคือช่วงที่ข้าวจะเริ่มสร้างรวงแล้ว
แล้วมันมีความเสี่ยงไหมครับ คือถ้าตัดผิดจังหวะหรือตัดเยอะเกินไปมันส่งผลเสียต่อรวงข้าวในระยะยาวหรือเปล่า ดูเป็นเทคนิคที่ต้องอาศัยประสบการณ์สูงมากเลย
มีความเสี่ยงแน่นอนค่ะ ถ้าตัดช้าไปในช่วงที่ข้าวตั้งท้องแล้ว อาจกระทบต่อการสร้างเมล็ดและผลผลิตได้เลย ดังนั้นจึงเป็นภูมิปัญญาที่ต้องอาศัยความชำนาญ และการสังเกตอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะ
เป็นศิลปะพอๆกับเป็นวิทยาศาสตร์เลยนะครับเนี่ย แล้วในทางวิทยาศาสตร์แท้ๆล่ะครับ มีตัวช่วยอะไรที่ซ่อนอยู่ในดินอีกไหม
นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดค่ะ เป็นแนวทางที่ สาม นั่นคือการทำความเข้าใจบทบาทของตัวช่วยที่มองไม่เห็นอย่างซิลิคอน
ซิลิคอน ปกติเราจะได้ยินแต่ เอ็น พี เค ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ซิลิคอนนี่มันสำคัญยังไงครับ
ซิลิคอนไม่ใช่ธาตุอาหารหลักแบบ เอ็น พี เค ค่ะ แต่เป็นธาตุอาหารเสริมที่มีประโยชน์มหาศาลต่อข้าว มันทำหน้าที่เหมือนโครงสร้างเสริมเหล็กให้กับผนังเซลล์ของพืชค่ะ
โครงสร้างเสริมเหล็ก
ใช่ค่ะ เมื่อข้าวดูดซิลิคอนเข้าไปสะสมในลำต้นและใบ มันจะทำให้ผนังเซลล์หนาและแข็งแรงขึ้นอย่างมาก ลำต้นจึงแข็งแกร่งไม่หักล้มง่าย
อย่างนี้นี่เองเหมือนมีกรอบป้องกันจากภายในเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ และมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาประเมินข้าวไทย ยี่สิบเก้า พันธุ์ ทั้งข้าวนาและข้าวไร่ แล้วพบข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญมาก อย่างแรกคือ โดยรวมแล้ว ข้าวมีซิลิคอนสะสมในใบมากกว่าในลำต้นค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะแปลว่าใบแข็งแรงกว่าลำต้น
นั่นคือสิ่งที่อาจจะคิดในตอนแรก แต่ข้อมูลที่น่าประหลาดใจตรงนี้ค่ะ งานวิจัยพบว่าความเข้มข้นของซิลิคอนในลำต้นต่างหาก ที่มีความสัมพันธ์เชิงบวกกับผลผลิตในกลุ่มข้าวนา
อ๋อ ในลำต้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ หมายความว่ายิ่งลำต้นมีซิลิคอนมากเท่าไหร่ ลำต้นก็จะยิ่งแข็งแรงไม่หักล้มง่าย และส่งผลให้ได้ผลผลิตสูงขึ้นตามไปด้วย ในขณะที่ปริมาณซิลิคอนในใบซึ่งมีเยอะกว่า กลับไม่พบความสัมพันธ์กับผลผลิตเลย
อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าถ้าเราจะวิเคราะห์ดินหรือต้นข้าวในอนาคต เพื่อดูว่ามันจะแข็งแรงไหม เราต้องเจาะจงดูที่ลำต้นเป็นพิเศษ ไม่ใช่แค่ดูภาพรวม แบบนี้มันเปลี่ยนวิธีที่เราจะวัดความแข็งแรงของข้าวไปเลยสิครับ
ใช่ค่ะ และยังมีอีกประเด็นที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน งานวิจัยยังพบอีกว่าข้าวพันธุ์ปรับปรุงสมัยใหม่มีแนวโน้มที่จะสะสมซิลิคอนได้ดีกว่าข้าวพันธุ์พื้นเมือง
ครับ
ซึ่งนี่เป็นการเชื่อมโยงกลับไปที่แนวทางแรกที่เราคุยกันเรื่องการปรับปรุงพันธุ์ค่ะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่ากระบวนการคัดเลือกพันธุ์ให้ต้นแข็งแรงไม่ล้มง่าย ก็คือการคัดเลือกพันธุ์ที่ใช้ซิลิคอนเก่งขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวมาตลอดนั่นเอง
สรุปแล้ว ปัญหาข้าวล้มไม่ใช่แค่เรื่องของโชคหรือลมฟ้าอากาศนะครับ แต่เป็นผลลัพธ์ของปัจจัยที่ซับซ้อน ตั้งแต่พันธุกรรม การใส่ปุ๋ยที่พอดี วิธีการปลูกที่ถูกต้อง ไปจนถึงธาตุอาหารเสริมที่มองไม่เห็นอย่างซิลิคอน
และทางแก้ก็มีหลากหลายตั้งแต่การเลือกใช้พันธุ์ข้าวต้นเตี้ยที่ถูกพัฒนาขึ้นมา การใช้เทคนิคตัดใบข้าวอย่างเข้าใจเพื่อควบคุมความสูง ไปจนถึงการส่งเสริมให้ข้าวดูดซับซิลิคอนได้ดีขึ้นค่ะ
ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าการทำนาสมัยใหม่ คือการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์และศิลปะจริง ๆ ครับ การเข้าใจว่าทำไมสิ่งต่างๆ ถึงเกิดขึ้นทำให้เราจัดการและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้อย่างยั่งยืน ลดความเสียหาย และท้ายที่สุดก็คือการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับเราทุกคน
และเราขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าขบคิดจากงานวิจัยเรื่องซิลิคอนค่ะ
น่าสนใจครับว่ามาเลยครับ
ในเมื่อการศึกษาพบว่าซิลิคอนในลำต้นสัมพันธ์กับผลผลิตในข้าวนาที่ปลูกในพื้นที่ลุ่มมีน้ำขัง แต่กลับไม่พบความสัมพันธ์เดียวกันนี้ในข้าวไร่ที่ปลูกบนที่สูง
อืม
นี่อาจทำให้เราต้องตั้งคำถามต่อไปว่า สภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันสุดขั้วระหว่างพื้นที่ลุ่มกับที่ดอนนั้น ส่งผลต่อกลไกทางสรีรวิทยาของข้าวในการใช้ธาตุอาหารที่เหมือนกันอย่างไร และยังมีปัจจัยอะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่ ซึ่งทำให้ข้าวแต่ละชนิดตอบสนองต่อธาตุอาหารแตกต่างกันไป นี่คืออีกหนึ่งปริศนาที่รอการค้นพบต่อไปค่ะ